เริงร่า เริงร่า
ก่อนที่จะ
เดินบ่ไหว ใจบ่สู้
ดูไม่เห็น เอ็นจะยึด จะแก่ช้าคะ
ฮะ
จะทำยังไงแก่ช้าคะ
ต่อไปนี่คือความจริง
ใช่หรือไม่
มาเบิ่งมาฟัง
มาอมยิ้ม มาขำขันต่ออายุ
เมื่อคนอายุหลายสิเป็น
พุงยื่น
หน้าย่น
ก้นย้อย
แก้มยุ้ย
น่องยาน
<laughs> น้ำหนักเยอะ
โรคแยะ
รักษายาก <laughs> นี่คืออาการของคนที่มีอายุเยอะแล้ว <laughs> แม่นบ่เจ้าว่า <laughs> ที่นี่มาฟังวิธีการเฮ็ดให้บ่ให้โตเจ้าของอ้วน บ่ให้น้ำหนักเพิ่ม บ่ให้มันอุตุอะตะ <laughs>
แปลเอาเด้อ นี่คือคำผวน
คำผวนนะครับ คือคำผวน หนึ่ง ดุ
ดุไม่แจกค่ะ
สอง ดัด
ดัดไม่สาระแผกค่ะ
สาม ดัน
ไม่ดันทั้งแหวก
สี่ ด่วน
ด่วนพอสมแขก
<laughs> แปลได้เด้อพวกเจ้าเด้อ ทุกคนแปลได้ นี่คือคำผวน คำผวนที่ว่ามานั่นคือคำเตือน บ่อยากให้เจ้าอ้วน บ่อยากให้เจ้าเจ็บเจ็บไข้ไข้ ออดออดแอดแอด
อยากจะทำอะไร ชอบสิ่งไหน
ต้องทำ ต้องเฮ็ดตอนนี้
ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ
เดินบ่ไหว ใจบ่สู้
ดูไม่เห็น เอ็นจะยึด ดูไม่เห็น เอ็นจะยึด
กินแล้วจืด
เหนื่อยหืดหอบ
ชอบรำคาญ
ลูกหลานเบื่อ
<laughs> บ่เหลือเพื่อน
ลืมเลือนเลอะเทอะ
ที่ว่ามานั่น คนเฮามันอายุน้อย มักอันใด ชอบอันใด ทำไปเลยตอนที่ <laughs> มีเรี่ยวมีแรงอยู่ <laughs> นะครับเนาะ เพื่อความสุขของชีวิตของแต่ละคน คือแบบที่ว่าใช้ชีวิตให้มันคุ้ม ก่อนมันสิม่องเท่ง <laughs>
แบบสโลแกนที่ว่าชีวิตเราใช้ซะ
ใช้โลด <laughs>
แล้วทำอย่างไรจะแก่ช้าคะ
ฮะ
จะทำยังไงแก่ช้าคะ
ให้แก่ช้าลงเนี่ย
ใช่ค่ะ ชะลอความแก่อะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบอก คบเด็กเป็นหลัก อย่าจมปักกะวัดวา เฮฮาหัวเราะ แลงมาก้งละเป๊ก อย่าเก๊กหลายโตเจ้านั่นน่ะ <laughs>
มีตังค์อย่าขี้เหนียว ท่องเที่ยวให้สำราญ
ทำตัวเบิกบาน เริงร่า <laughs> สุดยอด เริงร่า <laughs> กะสิประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับคนที่สูงวัยจั่งเฮา เฮากะเจ้า <laughs> เนาะอีหล่าเนาะ แม่นบ่
ค่ะ รักตัวเองให้มากๆ นะคะ ชอบอะไร อยากทำอะไร ให้ทำเลย
รักตัวเองให้มากๆ อยากเฮ็ดสิ่งใด อยากทำแนวใด ทำไปโลด